ค่ะเพื่อนๆวันนี้ครูซอมา ดูต้นทุเรียนของพ่อว่าเจอทุเรียนเป็น โรคเชื้อราใบติดค่ะ เป็นโรคเชื้อราใบติด เชื้อราใบติด มันมักจะเกิดอยู่ช่วงหน้าฝนนะคะเพื่อนๆช่วงหน้าฝนมันได้ความชื้นนะคะ ความชื้น เลยทำให้เกิดโรคเชื้อราง่ายๆค่ะ และถ้าเราปล่อยให้นานนะก็จะไปแพร่นะคะ ไปแพร่ติด ตรงติดไปต้นอื่นๆ ลุกลามไปต้นอื่นได้นะคะ เพิ่งเกิดค่ะ เพิ่งเกิดเพื่อนๆ เพราะว่าเพิ่งเป็น พบนะเพิ่งพบนะคะ เพราะว่า ใบของท่านก็เริ่มร่วงค่ะ เริ่มมีอาการใบร่วงนะคะ นี่ครูซออยู่ไกลนะคะ เข้าใกล้ยังไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตก ใบร่วงใบอ่อนเขาจะเกิดอาการที่ว่า ใบร่วงแล้วก็หล่น ถ้าปล่อยนานๆนะคะ จะเป็น ถ้ามันกรอบมันแห้งลงก็จะ ไปติดหล่นตรง ต้นอื่นด้วยนะคะ ถ้ามันมีอาการอย่างที่ว่า เป็นใยนะคะ เป็นใย แห้งหรือกรอบใยแห้งมันจะปลิว ไปติดต้นอื่นได้ อาการโรคเชื้อราใบติดนะคะ ถ้านานๆมันจะใบมันจะเวลาเขาร่วงใบอ่อนเขาก็จะร่วงนะคะ ใบอ่อนก็จะร่วง ถ้า ใบแก่ก็จะลุกลามเหมือน น้ำร้อนลวกอย่างนี้ค่ะ นี่มันก็จะหล่นร่วงแบบนี้นะคะ มาแก้ปัญหาให้ท่านคือใช้ แอคมี่นะคะแอคมี่มาฉีดพ่น แอคมี่ และพัดวันและ301นะคะ มาฉีด มาแก้ปัญหาคือทุเรียนปลูกใหม่นะคะ ก็เริ่มเป็นได้นะคะ โรคเชื้อราเกิดจากความชื้นฝนตกชุบหนาแน่นนะคะ แล้วก็ ทุเรียนเล็กก็มีความอ่อนแอยังไม่แข็งแรงนะคะ ถ้าเกิดโรคนี้มันจะแพร่ระบาดไปเรื่อยนะคะ คือมาป้องกันนะคะ ป้องกันแก้ปัญหาตั้งแต่ เนิ่นๆนะคะ จะไม่ลุกลามไปไกลค่ะ นี่คือโรคเชื้อราใบติดนะคะ ค่ะ เชื้อราใบติดนะคะ คือแก้ปัญหาได้ค่ะ ด้วยชุดปุ๋ยน้ำของครูซอนะคะ ถ้าสวนเพื่อนๆท่านใดเป็น แบบนี้เจอโรคแบบนี้ก็ทักกับครูซอได้นะคะ ครูซอปรึกษาให้คำแนะนำได้ค่ะเพื่อนๆพบกันใหม่ครูซอค่ะ